ขอเครื่องเป่าไปตัวนึงเดี๋ยวผมต้องตามไปโรงพักด้วยงั้นเดี๋ยวไอ้บอลเอาไม่อยู่
ให้เวลาพอสมควรมากนะครับพี่
ขออนุญาตเชิญตรงนี้นะครับพี่
เดี๋ยวผมจะไป
ขออนุญาตเชิญตรงนี้ครับพี่
ฉี่มากขอฉี่ได้ไหม
ได้ครับขออนุญาตเป่าก่อนพี่แล้วพี่จะไปฉี่ไม่ได้เลยครับพี่ อนุญาตครับพี่
ผมให้เวลาพี่อยู่ในรถแบบนานมากเลยพี่อัดวิดีโอกันตลอดนะครับมีระยะเวลาตลอดครับพี่อยู่รถพอสมควรแล้วเวลา
ขออนุญาตครับพี่
นานมากพอสมควรแล้วครับ เชิญครับพี่ครับเชิญครับขออนุญาตเชิญให้พี่เชิญครับ
ขออนุญาตเชิญเป่าครับพี่ครับขออนุญาตครับพี่
ไม่เป่าก็บันทึกจับกุมเลย
ขออนุญาต
ไม่เป่าก็สันนิษฐานว่าเมาครับเพราะว่า
ขออนุญาตถ้าไม่เป่า
เจ้าที่ได้เชิญหลายครั้งแล้ว
ขออนุญาตบันทึกเลยนะครับ
เนาะ
ขออนุญาตครับพี่
ตามผมมานิดนึง
ให้พี่เชิญเป่าครับเชิญครับเชิญครับพี่เชิญครับ
ฉี่ก่อนได้ไหมฉี่จะแตกแล้วอ่ะ
มาตรงนี้นิดเดียว
เดี๋ยวผมขอ
จริงอ่ะ
แป๊บเดียว
ผมให้เวลาพี่อยู่ในรถ
อนุญาตเป่าก่อนครับพี่ใช่ครับพี่
ขออนุญาตแป๊บเดียวตรงนี้แล้วเดี๋ยวไป
นานมากพอสมควรแล้วครับ
ใช่ครับพี่กล้อง
อ่ะมาเลย
พี่ไม่ยอม
หลายตัวนะพี่
ตามมาแล้วตามมา
พี่ไม่ยินยอม
กล้องหลาย
ไหน
มาเป่า
ตัวเขาบันทึกไว้อยู่พี่
มันฉี่ได้ไหม
พี่ไม่ยินยอมมาเป่าเลย
ใช่เพราะว่าถ้าสมมติ
พี่นั่งอยู่ในรถตามตรงนี้ก่อนแป๊บเดียว
ถ้าพี่เป่าแล้วไม่เกินพี่กลับ
พี่ให้
ไป
ได้เลยนะพี่
กลับได้เลยไม่ต้องไปฉี่ตรงนี้
ผมให้เวลาอยู่ในรถพอสมควรมากพอสมควรแล้วครับ
พี่กลับได้เลยครับพี่
เชิญตรงนี้
เนาะ
เชิญตรงนี้ครับ ไม่ถูกไม่ถูกครับ ไม่ถูก
ไม่ได้ถูกครับพี่เชิญครับเชิญครับ
ไม่ได้ถูก อ่ะเชิญดีๆ
เขาฉี่ได้ไหม
เป่าก่อนแล้วค่อยไปฉี่ตรงนี้ก่อนเลยแป๊บ
ขออนุญาตเป่าครับพี่
พี่ไม่เป่าก็เดี๋ยวก็ขออนุญาตทำตามกฎหมายว่าสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเมาขออนุญาตทำบันทึกจับกุมครับพี่
เดียว
ได้เลยผมพาพี่เข้าห้องน้ำ
ไหน พี่ฉี่ได้ไหมเขาก็ฉี่มากขอฉี่จะแตกแล้ว
เดี๋ยวผมขออนุญาตทำบันทึกจับกุมถ้าไม่เป่า นะครับ
เขาจะไปฉี่เขาปวดฉี่มากไม่ไหวแล้ว
ตรงนี้ก่อนแป๊บเป่าก่อนแป๊บเดียวมันนานแล้วถ้าเกิดเรา
พี่เชิญเป่าแอลกอฮอล์ครับพี่เชิญเป่าครับพี่เชิญครับ
ใช่เขาไปฉี่ไหม
เป่าตั้งแต่แรกแป๊บเดียวยังครับ
เชิญครับเชิญ
ไม่พี่
ยัง
ครับเชิญครับพี่เชิญครับ
ผมถามว่าเขาจะไปฉี่ก่อนได้
ไม่
ยังครับยัง
ไหม
ได้พี่ไม่ได้ต้องเป่าก่อนพี่
เป่าก่อน
มีไม่ได้เดี๋ยวไปเลยไม่ได้ครับพี่
ยืนตรงนี้ก่อน
ไปไหน
ใช้เวลาไม่เกิน30 วินาทีพี่
แป๊บเดียว
อยู่ในรถ
เป่าเสร็จ
ไม่
มา
เกิน10 วินาที
ไม่เกิน 10 วินาทีเลยพี่ใช่การเป่า
นะ
พี่อยู่ในรถมา
พี่
ครับ
เวลาพอสมควรมากแล้วครับ
ใช่เลขบัตรประชาชนครับพี่
พี่ผมให้อยู่รถมามากแล้วพี่
ครับ
ครับ
ใครจำได้อ่ะ ได้เหรอ
ควรแล้วพี่
ถ้าไม่เป่าถามก่อนนะเป่าหรือไม่เป่า
มากแล้วพี่มากแล้วครับ มาพี่
ปวดฉี่
ถ้าไม่เป่าก็บันทึกนะ
งั้นเดี๋ยวบันทึกจับกุมนะครับ
ปวดฉี่ได้ไหม
เดี๋ยวบันทึกจับกุมแล้วพี่เข้าห้องน้ำเพราะพี่ต้องถูกควบคุมตัวแล้วครับ
ว่าเขาไม่ฉี่
ไป
ยังครับยังตอนนี้ถูกควบคุมตัวแล้ว
โอเค เดี๋ยว
ยังให้ไปไม่ได้
ไปตรงนี้ไหม
ไม่ได้ครับมันก็ไม่ได้เหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตแจ้งข้อกล่าวหาเลยนะครับแล้วถ้าพี่ถูกควบคุมตัวเนี่ยแล้วเดี๋ยวผมพาพี่เข้าห้องน้ำ
นะฮะ
พี่ก็พาไปฉี่ก็พา
พี่มีสิทธิ์อยู่แล้ว
ปวดฉี่
ไปฉี่ ก็พาไปฉี่ดิ
แล้วพี่อยู่ในรถมานานเท่าไหร่
ก็พาไปฉี่ดิ
พี่อยู่ในรถมา
ก็
เรา
นานเท่าไหร่
พาไปควบคุมตัว
ใจเย็นดิ
พี่อยู่ใน
ไป
ใจเย็นเราใจเย็น
รถมานานเท่าไหร่
ควบคุมตัวไปฉี่ดิ
ผมถามว่าพี่อยู่ในรถมานานเท่าไหร่
เราใจเย็น
ก็ไม่ควบคุมตัวไปฉี่แล้ว
ผมถามว่าพี่อยู่ในรถมานานเท่าไหร่ทำไมไม่ลงมา
เราใจเย็น
อะไรเขาจะไม่ฉี่
ไม่
พี่อยู่รถมานานเท่าไหร่
พาเขาไปฉี่ดิ
แค่ test ไม่เกิน10 วินาทีพี่เนี่ย
พาเขาไปฉี่สิ
เครื่อง test เนี่ย
พาเขาไปฉี่ดิ
เครื่อง test นี่ไม่เกิน10 วินาที
เป็นอะไรเขาไปฉี่ไม่ได้หรอ
เครื่อง test ไม่เกิน10 วินาทีพี่
มึงเป็นอะไร
ไปฉี่ได้พี่
แม่ง
นะ
พี่คะ
เขาไม่ฉี่ไม่ได้หรอพาเขาไปฉี่ดิ
ไปฉี่ได้พี่ไปฉี่ได้แต่ว่าต้อง test ก่อนพี่
กลัวเขาหนีเหรอปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
ไปไม่ได้
ฮัลโหล
พี่คะพี่คะ
ไม่นักข่าวตรงไหนล่ะ
พี่คะ
เอ้ยเดี๋ยวทำโอ้เดี๋ยวทำบันทึกจับกุมด้วย
นักข่าวอะไร
แล้วก็ใจเย็นๆเราต้องใจเย็นๆฟังเจ้าพนักงานเราดูเจ้าพนักงานขัดขืนต่อเจ้าพนักงานขออนุญาตจับทั้งหมดขออนุญาตจับทั้งหมด ขออนุญาตนะเอารถมาเลยรถมาเลยถ้าไม่ฟังกุญแจมือมาครับ
อันนี้ต้องแจ้งข้อหาขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วยนะ
ผมขออนุญาตผม ขออนุญาตนะเครื่องพันธนาการพี่นะครับถ้าพี่ไม่ฟังนะ
บอล
ถ้าพี่ไม่ฟังผม
บอล
ผมขออนุญาตใช้เครื่องพันธนาการนะครับ
พาขึ้นรถพาขึ้นรถหลวง พาขึ้นรถหลวง
ขออนุญาตนะพี่ต้องฟังนะ
น้องครับ
ถ้าพี่ไม่ฟัง
ไปฉี่เฉยๆพี่
ผมขออนุญาต
ขออนุญาตนะพี่เริ่มปวดแล้ว
ถ้าพี่ไม่ฟัง ถ้าพี่ไม่ฟัง
ผมไม่ได้ขัดขืน
ถ้าพี่ไม่ฟัง
ผมไม่ได้ขัดขืนพี่
พี่ฟังผม
ปวดแล้วพี่
ไอ้ผม
ถ้าพี่ไม่ฟัง
ขอ
ถ้าพี่ไม่ฟัง
พี่ครับผมขอ
ผมขออนุญาตใช้เครื่องพันธนาการ
ถ้า คุยดีๆเข้าใจคุยดีๆถ้าไม่ให้ใส่
ผมเป็นน้องพี่แมนพี่ ผมเป็นน้องพี่แมนพี่
คุยดี
เดี๋ยวก่อนใจเย็น
ผมน้องพี่แมนพี่
คุยดีรู้เรื่องไหมคุยรู้เรื่องไหม
รู้เรื่องอยู่แล้วพี่ขอแฟนผมไปฉี่ได้ไหม
เราบอกว่าไม่ต้อง
พี่พาเขาไปฉี่ได้ไหม
ไม่เราอย่าไปพูดกับเขานะ
ผมบอกว่าขอแฟนผมไปฉี่พาเขาไปฉี่ได้เลยเขาปวดฉี่เฉยๆพี่ผมเป็นน้องพี่แมนผมขอพี่
ถ้าเราพูดไม่รู้เรื่องบอกไปแล้วให้เขาจับ
ผมมานั่งกับพี่เลยผมไม่มีอะไรเลย
ใจแล้ว
ถ้า พี่ยังขัดขืนคำสั่งเจ้าพนักงานหรือดูหมิ่นเจ้าพนักงานผมขออนุญาตทำการจับกุมนะครับ
บอล
อันนี้ผมแจ้งสิทธิตามกฎหมาย
พี่ครับ
พี่มีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ก็ได้นะพี่
ผมบอกว่าเขาปวดฉี่
เข้าใจแต่ตอนนี้
ผมบอกให้พี่พาเขาไปฉี่ได้ไหมครับ
ผมคุยกับพี่
ก็ผมก็พูดกับพี่
ว่า โอเค
พาเขาไปฉี่ได้ไหมครับเขาปวดฉี่
งั้นพี่ ต้องพาไปแล้วครับ
แค่นั้นเองพี่
พาไปแล้วครับพาไปแล้ว
ผมขัดขืนอะไรพี่
พาไปแล้วพาไปแล้วครับ
ผมไม่ได้ขัดขืน
พาไปแล้วพี่หยุดได้หรือยัง
ผมแค่ผมหยุดอยู่แล้ว
พาไปแล้วครับ โอเค
ผมแค่บอกพี่พาเขาไปฉี่หน่อย
ไปแล้วครับ
เอ
ตอนนี้ไปแล้ว
อมันคือสิทธิ์ของคนอยู่แล้วพี่
ตอนนี้ไปแล้วครับ
เออโอเคผมจบอยู่แล้ว
แล้วหยุดได้ยัง โอเค
พี่หยุดได้แล้วพี่ แล้วอะไรเนี่ย หยุดดิพี่เอาออกดิ ผมเป็นไรผมเป็นผู้ต้องหาเหรอ
บอลอยู่ไหนอ่ะผมจับหมดเดี๋ยวผมบอกเลย ผมจะจับทั้งหมดแหละเพราะทำผิดกฎหมายทั้งหมด
ทำอะไรผิดพี่
พี่ยังไม่รู้ใช่ไหม
ขอไปฉี่นะ
ไม่ใช่ไปฉี่ครับ
เขาไปแล้ว
มันไม่ใช่ไปฉี่ไปแล้วเนาะ
นู่นเขาพาไปสอนอแล้วอันนี้พาไปสอนอด้วย
มันมี หลายข้อหาผมขออนุญาตดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะที่นี่
ออกได้ไหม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 
เดี๋ยวผมออกให้เดี๋ยวผมจะเชิญ
ประเทศไทยต้องอยู่ภายใต้ตามกฎหมายพี่
ถ้าพี่คุยดีๆเราไม่อะไรอยู่แล้วเราออกให้พี่ใช่คุยดีๆพี่แค่นั้นเอง
ตอนนี้เขาไม่ยินยอมเป่า ก็สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเมาของผู้หญิงเนาะ
มาใส่ข้อมือผมคืออะไรผมทำอะไรผิด
ส่วนผู้ชายเนี่ยอาจจะมีดูหมิ่นเจ้าพนักงาน
แล้วถ่ายทำไมหรอ
เอามาบันทึกเอามาบันทึกเอามาบันทึก
เป็น บันเทิง
บันทึก เป็นหลักฐานอยู่แล้วครับ
ขอฉี่แล้วเดี๋ยวมาเป่าเลย ได้ไหม
ไม่ได้ครับผม
เป่าก่อนเราค่อย
เป่าก่อนครับผม
พี่อยู่ในรถมาพอสมควรแล้วพี่เวลามากพอสมควรแล้วครับ
ในรถพอสมควรแล้วครับ
เอาครับครั้งที่สองเป่าไหมครับ
ผมอัดวิดีโอไว้ทั้งหมดนะครับกล้อง
เป่าไหมครับน้องเป่าไหม
ที่ให้ติดตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ไม่เป่า
ครั้งที่สองนะพี่
ไม่ตอบครับ
เป่าไหม เป่าไหมครับ
ไม่เป่า
ไม่เป่านะครับครั้งที่สามเป่าไหมครับ
ไม่เป่านะครับ
อะไร
เป่าไหมครับผม
มันจะเป็นยังไงหรอ
เป่าไหมครับ
ถ้าเป่าก็เป่าเป่าอมแล้วเป่าแค่นี้เอง
น้องเขา
แล้วฉี่ได้เลย
เป่าไหมครับ น้องจะเป่าไม่เป่าก็บอกพี่แค่นั้นเป่าไหมครับ
จะเอาไปทำข่าวเหรอ
ไม่ ไอ้ตรงเนี้ยถ้าเกิดมันไม่มีปัญหาอะไรเราไม่ทำอยู่แล้วตำรวจไม่ได้อยากเป็นสื่อหรอก
กูไม่ได้อยากมีปัญหาหนูไม่ได้อยาก
ผมทำตามกฎหมายพี่
เผื่อไม่ได้อยาก
มีปัญหาไม่เคยอยากมีปัญหาอยู่แล้ว
ตอนเนี้ยให้เป่าก่อน
โอเค เรา
โอเคขออนุญาตเชิญบันทึกครับทีนี้
ไม่เป่านะครับเชิญครับ